เทพยดาเจ้าที่อยู่ ณ ห้องภูมิภาค ที่ตั้งกามภพ รูปภพจบลำเนา บนภูเขาท้องทะเล แล้ว ทั้งก็เกวียนน้อยใหญ่ใต้พสุธา ทั้งเคหาและเรือนหลวงทั้งปวงเถิด เทพยดาเจ้าทั้ง 16 ห้อง ช่องชั้นฟ้า จงเสด็จลงมาเป็นเบื้องต้น มาเป็นมิ่งเป็นขวัญให้มงคล ตามยุคลแบบโบราณเนิ่นนานมา ที่พระยาวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพามาอีสาน ทั้งยักษ์สาและฤาษีผู้มีฌาน ทุกสถานจงมาช่วยอำนวยพร ข้าพเจ้าขออัญเชิญมาจากวิมาน ขอเหล่าเทพไทยทั้งหลาย จงลงมาประสิทธิ์ประสาทพร ในการทำพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถใหม่